Shoko Takahashi เกิดวันที่ 13 พฤษภาคม 1993 ปัจจุบันอายุ 30 ปี เกิดที่เมืองไอจิประเทศ ญี่ปุ่นเลือดกรุ๊ป B ส่วนสูง 161 เซนติเมตร เรื่องราวของเธอใน AV Industry ไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่นัก เธอเริ่มต้นเส้นทางจากการเป็น gravure idol ที่จัดว่าเป็นอีกคนหนึ่งมีแฟนคลับเยอะทั้งยอดขายและกระแสนิยม แต่เธอเจอข่าวหนึ่งเป็นจุดพลิกผันเลยนั่นก็คือ ข่าวการเปิดเผยว่าเธอขายบริการทางเพศพร้อม เธอโดนเยอะอยู่ตอนนั้น พอข่าวเคลียร์เธอก็เลยเข้าสู่วงการ AV Star เต็มตัว เปิดตัวในเดือน April 2016 ด้วยชื่อเสียงตอนกราเวีย มาถึงตอน AV ยอดขายเลยออกมาดีมาก สำหรับ Shoko Takahashi ต้องบอกว่าเธอน่ารักหน้าตาจัดว่าดีมากดีมาก ทำให้มีผลงานถ่ายแบบประปราย จนความสวยใสเข้าตาแมวมองได้เข้าสู่วงการถ่ายแบบเซ็กซี่เป็น gravure idol งานนี้ไม่แปลกที่ห้วงเวลานั้นเธอจะมีผลงานทั้งเดินแบบและถ่ายภาพเซ็กซี่มากมาย ก่อนที่ในปี 2016 เธอจะเบนเข็มเข้าสู่วงการภาพยนตร์ผู้ใหญ่แบบเต็มตัว ด้วยความเจ้าเสน่ห์และผลงานโดนใจแฟนๆ ทำให้โชโก ทาคาซากิขึ้นเป็นอันดับต้นๆ ในฐานะนักแสดงพร้อมขึ้นเป็นขวัญใจของหนุ่มๆ หลายคนในเวลาอันรวดเร็ว ในปีเดียวกันเธอยังกวาดรางวัลมาได้อีกถึง 7 รางวัลในงาน AVOPEN อีกด้วย ขณะที่เส้นทางในวงการ AV เหมือนจะไปได้เรื่อยๆ แต่ล่าสุดเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2022 เจ้าตัวได้โพสต์แจ้งข่าวช็อกแฟนๆ ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว T-Star Car Show โดยเธอเตรียม retire ออกจากวงการภาพยนตร์ผู้ใหญ่ ซึ่งจะเหลือผลงานชิ้นสุดท้ายที่จะออกมาให้แฟนๆ ได้เก็บในเดือนพฤษภาคมนี้ ด้านแฟนๆ ก็เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณที่สร้างสรรค์ผลงานดีๆ มาตลอด พร้อมสัญญาจะสนับสนุนผลงานต่อไป ชักไปไป